ละครชีวิตรักย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่เก้าจากความเดิมตอนที่แล้วบัวสวรรค์ไม่ยอมกลับไปโลกอดีตอีกทำให้พฤกษ์เศร้าใจมากไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิต หลังจบการแสดงเรื่องนี้เขาก็มีละครอีกหลายเรื่องแต่ชายหนุ่มไม่รับเล่นละครอีกเลยพีทเห็นก็แปลกใจ ทำไมนายไม่รับเล่นละครล่ะพฤกษ์ทุกอย่างกำลังไปได้ดีนะคนดูชอบดูละครของนายมาก ได้ยินว่าพี่จี๊ดผู้จัดละครอยากจะดันนายเป็นพระเอกด้วยนะ ผมไม่มีอารมณ์เล่นหรอกครับมันหดหู่ผมคงเล่นไม่ได้ทำไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าอกหัก ทำนองนั้นแหละครับ อะไรกันหน้าตาหล่อๆอย่างนายอกหักเป็นด้วยเหรอฮะอยากจะเห็นหน้าจริงๆว่าใครหักอกนายได้ เขาบอกว่าเขาเป็นเหลนของคุณพีทนะครับเธอมาจากโลกอนาคต โอ้ย ยายเด็กเสียสตินั่นน่ะเหรอนึกยังไงไปชอบยายนั่นนะฮะ นายเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอพฤกษ์ เชื่อครับคุณพีทผมเห็นกับตาว่าเธอทะลุเข้าไปในกระจกได้ เธอบอกว่าเธอเป็นเหลนของคุณภรรยาของคุณชื่อลิลลี่ ฮะ ลิลลี่ยายนักข่าวที่เคยมีเรื่องกับฉันเนี่ยนะ แสดงว่าคุณรู้จักเธอ คุณลิลลี่มีตัวตนจริงๆใช่ไหมครับ พีทมองหน้าพฤกษ์เหมือนเขาเป็นคนบ้าเพราะเขาไม่มีวันเชื่อว่าตัวเองจะได้แต่งงานกับนักข่าวสาวปากร้ายอย่างลิลลี่ได้ ทางด้านบัวสวรรค์ก็มาเที่ยวทะเลกับปกรณ์ เป็นทะเลที่เดียวกับที่พฤกษ์พาเธอมาแต่ต่างที่ต่างเวลายิ่งทำให้เธอนึกถึงพฤกษ์ขึ้นมาแต่ก็พยายามตัดใจเพราะระหว่างเธอกับเขามันคนละภพคนละชาติ อย่างไรเธอก็อยู่กับเขาไม่ได้ คิดอะไรอยู่เหรอบัวสวรรค์ เปล่าค่ะไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรค่ะ เธอกำลังคิดถึงผู้ชายในอดีตใช่ไหม ห้ามคิดนะฉันหึง โธ่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะจะมาหึงได้ยังไงกัน หึงได้ก็แล้วกัน บัว เราใกล้จะเรียนจบแล้วนะอีกแค่เดือนเดียวเองมั่นกับฉันหลังเรียนจบเราแต่งงานกันนะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย คิดดูดีๆนะบัวสวรรค์ถ้าเธอเลือกหมอนั่น เธอต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตและเธอก็จะไม่ได้กลับมาหาแม่อีกคิดดูให้ดี หญิงสาวคิดหนัก น้ำตาคลอ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเลือกเขา ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณปกรณ์ เย่ ผมดีใจที่สุดเลย ผมรักคุณนะ บัวสวรรค์ รักมาก รักยิ่งกว่าตัวผมอีก หน่อย ผมรักคุณนะบัวเหรอ รู้จักฉันมาสิบปี ไม่สนใจฉัน แต่มาสนใจยายบัวเน่าที่รู้จักกันไม่นาน ตาต่ำที่สุด มันสวยสู้ฉันก็ไม่ได้เลยสักนิด ฉันต้องหาทางทำให้นางบัวกลับไปที่นั่นอีกแล้วออกมาไม่ได้ คอยดู ฉันจะทุบกระจกนี้ให้ละเอียดเลย สีวันยิ้มร้าย แล้วเธอก็แอบเอากระจกมาวางไว้ใกล้ๆห้องพักของบัวสวรรค์ ขณะนั้นหญิงสาวนอนไม่หลับออกมาเดินเล่น เธอตกใจมากที่เห็นกระจกอยู่ตรงนี้ ทั้งที่ปกรณ์เอาไปทิ้งแล้ว เธอยืนอยู่หน้ากระจก มองเข้าไปเห็นพฤกษ์กำลังยืนเหม่อลอยอยู่หน้าท้องทะเล เธอได้แต่ครางแผ่วด้วยความเสียใจ โธ่ คุณพฤกษ์ บัว ผมคิดถึงคุณ ผมขาดคุณไม่ได้ บัว แล้วเธอก็เห็นพฤกษ์เดินลงทะเลไป หญิงสาวตกใจมาก รีบกลับเข้าไปในกระจกแล้วตะโกนลั่น คุณพฤกษ์ อย่านะ บัว คุณจริงๆด้วย คุณกลับมาหาผมแล้ว ผมดีใจที่สุด ทำบ้าอะไรของคุณ จะฆ่าตัวตายทำไม เรื่องแค่นี้เอง ผมรักคุณ ผมคิดถึงคุณ ผมอยู่ไม่ได้ที่ไม่มีคุณ อย่ากลับไปอีกนะ ผมขอร้อง โธ่ คุณพฤกษ์ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ หญิงสาวได้แต่ร้องไห้ คิดไม่ตก ว่าจะทำอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งนี้ ปกรณ์ไม่เห็นบัวสวรรค์ เขาจึงเดินออกมาตามหาเธอ แต่ไม่เจอ เขาตกใจมากที่ได้เห็นกระจกบานนั้น กระจกมาได้ยังไงเนี่ย เราเอาไปทิ้งถังขยะแล้วนี่ ฉันเอามาให้เองแหละ ปกรณ์ ศรีวัน เธอมาได้ยังไง แล้วเธอรู้เรื่องกระจกได้ยังไง รู้ก็แล้วกัน ทำไมล่ะปกรณ์ นางบัวมันรักคนในกระจก ก็ปล่อยมันรักไปสิ จะไปสนใจทำไม อยู่ที่นี่มีศรีวันทั้งคนนะ แต่เราไม่ได้รักเธอนะศรีวัน ไม่เคยรัก เราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่นางบัวมันไม่มีวันได้กลับมาอีกหรอก เพราะฉันจะไม่ปล่อยให้มันได้กลับมา ศรีวันตรงเข้าจะทุบกระจก ทำให้ปกรณ์ตกใจ ห้ามเสียงลง อย่านะ อย่านะศรีวัน อย่าทำแบบนี้ ไม่ คุณจะต้องกลับมาหาฉัน ถ้าคุณไม่ได้เจอกับมันอีก คุณต้องรักฉันคนเดียว ปกรณ์ อย่านะศรีวัน อย่า ทั้งคู่ยื้อยุดฉุดกันไปมา แล้วขวดในมือของศรีวรรณก็แตกเป็นปากฉลามแล้วเธอก็เผลอแทงปกรณ์ด้วยความโมโห โอ้ กรณ์กรณ์ศรีวรรณขอโทษ บัวสวรรค์รู้สึกเป็นห่วงปกรณ์แปลกๆเธอรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังได้รับอันตรายแต่จะกลับไปก็ไม่ได้เพราะยังไม่มีสัญญาณใดๆเรียกตัวเธอกลับไปในโลกปัจจุบัน บัวครับหิวไหมกินไส้กรอกก่อนนะผมปิ้งสุกแล้ว พฤกษ์คะ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะ เรามันอยู่คนละภพกันนะคะถ้าฉันอยู่ที่นี่แม่ฉันจะอยู่ยังไง ถ้างั้นผมจะตามคุณกลับไปด้วย พฤกษ์คุณพูดอะไร ผมเป็นเด็กกำพร้าไม่มีครอบครัวไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ผมตามคุณไปได้ทุกที่ขอแค่คุณเลือกผม พฤกษ์คะคุณไปไม่ได้คุณอยู่ที่นี่คุณจะกลายเป็นผู้กำกับชื่อดังได้รับรางวัลมากมายนั่นเป็นความฝันของคุณนะคะ แต่ความฝันของผมคือการมีคุณนั่นแหละ โธ่พฤกษ์ ฉันไม่น่ามาที่นี่เลยถ้าฉันไม่มาที่นี่คุณก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้ บัวสวรรค์เศร้าใจ เธอเกลียดตัวเองที่รักผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกัน ทางด้านปกรณ์บาดเจ็บแต่ไม่มากศรีวรรณคลายกังวลแล้วจึงย้อนกลับมาเพื่อทำลายกระจกแต่ไม่ทันทำอะไรตัวเองก็โดนดูดเข้าไปในกระจกอีกคน ว้ายอะไรเนี่ยฉันอยู่ที่ไหน ศรีวรรณมาโผล่ที่กรุงเทพมหานครในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน เธอตกใจมากไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ตายแล้ว แล้วฉันจะกลับได้ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ หญิงสาวร้อนใจหาทางกลับโลกปัจจุบันแต่เธอก็ไม่เจอใครเลยแม้แต่บัวสวรรค์ เมื่อเธอกลับไม่ได้กระจกนั้นยังเปิดกว้างสำหรับบัวสวรรค์แต่ทุกอย่างขึ้นกับการตัดสินใจของเธอว่าจะกลับไปดีหรือไม่ ปกรณ์ร่ำร้องจะออกไปตามหาบัวสวรรค์แม้จะบาดเจ็บแต่เขาก็เดินทางดั้นด้นมาหยุดอยู่หน้าบานกระจกนั้นจนได้ บัวกลับมานะกลับมาสิบัวสวรรค์ถ้าไม่กลับมาผมจะไปตามคุณกลับมานะบัว ชายหนุ่มตะโกนใส่กระจก เขามายืนอยู่ใกล้กระจกแล้วก็โดนดูดเข้าไปอีกคนโผล่มาอีกทีเขาก็มาอยู่ที่ห้องของพฤกษ์ บัวสวรรค์ คุณปกรณ์ หญิงสาวดีใจมากแต่พฤกษ์หน้าตาบูดบึ้ง คุณเป็นใครอ่ะ อยู่ๆก็มาโผล่ที่ห้องผม ผมมาตามแฟนผมกลับบ้าน แฟน ใครแฟนคุณ พูดให้ดีนะ ก็บัวสวรรค์ บัวสวรรค์เป็นแฟนผม เธอเป็นแฟนผม งั้นก็เลือกมา บัวสวรรค์ ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่เก้าค่ะ พรุ่งนี้ตอนที่สิบตอนอวสานแล้วนะคะ หญิงสาวจะตัดสินใจเลือกใครขึ้นอยู่กับผลโหวตของทุกคนนะคะ อย่าลืมโหวตกันให้เยอะๆ คิดซะว่าตัวเองคือบัวสวรรค์จะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกพฤกษ์หรือเลือกปกรณ์ค่ะ เลือกมาเลยนะ